รถตึงเนี่ย แกไปขางนึงครึ่งวัน ไปหลายบ่
น่าจะเป็นยังดุกันนะ
อ่ะหน่อไม้
มุกบ่ หัวเนาะ
หน้าเป็นนั่งเยอะ
ไหนเต็งเปี้ยเลย
เดืองเผ็ดเลย
มัดผมมันนี่
มาชูว่าโอ้ยเจ็บหนังหัวเด้
ได้จะว่า
อยู่อยู่ มาหาป้าหาเร็วเร็ว เอาเบิ่งแน่ อ่าน้ำไปนี่
อาบแล้วจ้า
อ่าแล้วบ่
อาบไปกระดงมาแล้วเป็นอาบได้กะแม่ไปครับ
ยังเบิ่งก็ยังนะ
เห็นลูกเอ้ยเฒ่าไปเบียกกัน
ไอ้แหละ
เปล
เก็บจิ๋ว มีว่าหายบ่ อ่ะสวัสดีป้าลุงก่อน
สวัสดี
เออ
คือนั่นค่ะอีแล้วก็ มานอนเด้อ อามีน่ะเจ็บเนี่ยป้าป้าไปเลยเจ็บตัว แต่เกี่ยวมาลังไง เกี่ยวมาก็เจ็บเขาหุ่มขาท้องไปเลย
อืม
ป้าป้าเลยยังไงก็บอกเจ้ามันปวดห้อนล้นนะ กินยามิดม่วงลงไปยูมัด ก็
อ่ะลูกอ่ะอยู่เอ้ย ขอบใจมา
กินมาไม่เนี่ย
เออขึ้น
ทุจ้าสวัสดีป้าลุงก่อนลูกละ
อันนี้ก็ยืนท้องยืนแตกยืนเต้นนี่ก็ต้นกันห้องอึกทึกเนาะ
อ่ะลูกอ่ะสวัสดีป้าลุงงามๆหน่อยกว่า เลย สบายดี
เล็บตีนั่น
หนูจะยอขึ้นเนาะเห็นเห็นมันจะกินนี่นะบ่ สวัสดีป้าลุงในอยกว่านึงกะ
เรือเลย
บ่คมฉันนี่นะเออเพกันอยู่ว่าวันนี้ ยังไม่ยุ่มกันได้เนาะ นี่กับน้องนี่
นอน
เอาบ่เอาบ่ มาเอา
เอา
หืม
เอาอันนี้
ฮ้อนอากาศหนาวครับ
ฝนจะตกก็จ้างแรง
แม่นจ้ะ
แบบที่ถีไฟฟ้ามา แม่
ก็จอดไว้นะก็ยางเมื่อสิเจ้า
วายตายเด้
อืมไกลแม่รู้ไหม แหม
ห้องกับเพื่อน
หยุด
แม่
ที่หนึ่งครับนั่นคือนั่นแหละ
ถ้าสิเล็บบ่
แม่
แหม หนาขนมนี่
แม่
ปัจจุบันผมให้บ่
แม่
อู้
แม่
จะเจ็บหนังหัว
แม่มา แม่มาแม่ แม่
โอ้ยขาดแม่เลย
แม่บ้า
บ่
แม่มา
อืม
บ้า
อืมเลยเลย
แม่มา
ตายางไป
อย่างนั้นก็เยอะ
นี่ปลายาปะ
อย่างไร แม่
แหว
งามเลยดิ
แม่
งามแล้วทาเรียบร้อยแล้ว
ให้ลูกใช้งามบ่ อ๋อแบ
เดี๋ยว บ่ได้กินข้าวอะไรคือบ่หนึ่งข้าว
จักเด้อบ่รู้เพิ่นก็เอาน้ำมาให้แล้วอยู่จับข่าวมาอยู่กันออกบ่ได้จับบ่ได้จับเบิ่งข่าวเป็นแนวใด
กูนี่เนาะ การบ่หนึ่งนี่ให้เก่งเนี่ย
นั่ง
นั่งการมุ้ยนะช่วย การบ่หนึ่งข้าวคือให้เป็นแท้บ่ถามนี่
กินตัวบ่เบิ่งจังเนาะหมอก็ตั้งเทะเลอยู่ว่านั่น โตกินข้าวค่ะ ตัววนแต่วนแต่น้ำแม่เนาะ ตัววนแต่น้ำแม่ตัวหันวะ
ป้าจะหนึ่งเขา
หนึ่ง
แล้วมาให้แม่ไป เงินป่าเลย เงินป่าเลยก็ต้องหนึ่งบ่หนึ่งมันสิกินแทน
นี่
ข้าว ข้าว
ยังกระเป๋าเลยลูกให้กระเป๋าป้าเลย
ลูกก็เอาอีกเลย
เอายังนะ มาใหม่แม่กะ มา
เอาน้ำเบียกซิวนี่กินข้าวเอา กินได้เอาให้แล้วแหละมกหนึ่งเลย เอาไม่ซักกินได้น้ำสาวเด้อเรือนั่นแหละไม่ใช่ปลาแดกเลย แยกกับเพิ่นมกหนึ่ง
เด้อยากได้ไหม
มกเหลืออยู่เฮือนนั่นแหละ
อยากได้ไหมไม่กินแมลง
แดกกันบ่เออมกปลากันอันนี้มึงกินบ่กันก็กินได้เนาะสองมุก มุกน้อยๆหรอก ปลาไม่ได้หลายตัวใหญ่นะ
ชื่อตัวใหญ่นี่
ใหญ่ ฮะ กินได้หลาย
จะได้จะอ้วนนะ ดมกินข้าวนี่การดมนึกกันกินเลยว่ะ อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นกันนะ
ติดนักบ้านชื่นวะกันหาสี่สิบแปดดีใจภูมิมันเท่าไหรนะสาวเองนะ สี่สิบเจ็ดตามหลังกันขึ้น
น่าจะกันเลยเพิ่น มันแช่งหากัน
ดีใจดีใจ น้ำหนักขึ้น
อยู่สี่ห้า อยู่สี่เจ็ดสี่แปดเลย
เออ
ก็คือบ่ซื้อมาขาย
แม่
ซุปไก่น่ะ
แม่ ทำไมหัววัน
กันมากินซุปไก่เลย
ทำหัววันเกิดเจ้าเจ้าเป็นจังไร
กันกินอยู่
สามพัน
มีภาษาคำนี้กันก็กิน
ทำหัววันเกิด
เนี่ยสมมติว่าซื้อมาเช่าสามอยู่ในหมันเช่าสามพันมาขายกันเท่าไหร่ ป้าดู
เอาเชียวกินก็ได้เนาะขาคนกลางเนาะว่าแท้เลย มันยังอยู่เชฟบ่ลูกบ่ เชฟเนาะลูกเนาะ
มันหลายต่อไอ้สาวมันจะต่อเดียว
อืม
แม่นบ่
อืม แล้วเชื่อออกกันขาย
ซื้อมาจากสองอันสามอันก็ได้
เนย
กินเนาะ
อ๋อ
กินได้
บายดี
ฮะ ตัวซื้อตอนเดียวซื้อมาแต่ตัวลงมา
เอาง่ายว่าการกินกันไม่สุดหมูแล้วนะกันล่ะ
มีค่าย่อยเนาะ
อืม
ยังยังบ่ชุดปานใดตัว
เฮาเฮาบ่กินนะเฮากินชุดบ่
เฮาพี่กิน
มาแล้ว
ได้แล้วดูดหมูเลยค่ะ
สาวมันขายนี่สาวก็ได้กินก็ได้ชุดเลยเลย เฮาเฮาซื้อมาขายเฮามาซื้อกินวะ เนาะ
จะมูไว้ว่าขายแพงอยู่
แย่งกันยังลูกแย่งกันยัง
แป้งขนมเบียดแด้คน
ของไอ้เปียววะ ของไอ้เปียวได้ลูกเอ้ยนะ
ได้อยู่ขนมเบียดมันบ่ดีตอนสุภาพคนน่ะซื้อกินเลย
จะเอาขนมเบียดมาขาย
ขนมเฮ็ดน่ะแซ่บ
เป็นยังลูกเป็นยัง
หาพัน ฮะ นี่นี่นี่
แม่มันออกเลยเนี่ย
เป็นยังกันน่ะ อู้ เนี่ยสาวอันนี้แกะทางนี้เนี่ย มันจะเป็นเต็มอยู่
เร็ว
เว้ย
เร็ว
บ่
กัน
โอ้
เร็วเร็ว
รวมกันรวมกันลูกน่ะโฮมของไอ้ไอ้อยู่อยู่อยู่ โฮมเขาหากันอยู่นี่นี่สี่สี่สี่ สี่
นี่นี่
เออเออ
เอ๊ะเจ๊ มันจะ ไม่แค่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไม่แค่บ้าเต้า
อ่ะเก็บใส่
ใช่แหละ
เก็บใส่เก็บใส่ เอาออกมาอย่างเดียวเพิ่นสิกินเด้ อยู่ก็บ่ได้กินเลย แกะได้ก็บ่กินนะ
ไม่ได้ ฮะ ทุ่ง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 
ทุ่ง ทุ่ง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 ว่ะ
ป้ามึงเด้อ
ไหน
อย่างนั้น ดูดูดูแย่ละ
ถึงถึงแล้วแล้วล่ะ
ป้าป้า
เลย ภาษาการ์ตูนบ่ลูกอันนี้นะ
ทุ่งซากุระตาลาเลวตาลาลาลิลิลิลาลิลาแม่แม่มาคุจิซีโนบเมกะอัมบาลาบุทุ่งทุ่งทุ่งซากุ
ห้องแม่พอเบลนุ่นนิ่นอยู่ <laughs>
เลย
ป้ามือป้าป้ามือ เอาสิร้องเพลงตุ้งตุ้งไทยเลย
ห้องคืนนะ
ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูตาตาตุ้งซาฮูเด่นเด่นเด่น
นี่
ลุงมาดีดีลีลีลาลีลากะเลโลหูลากับหูบาลีอีก
เอ๊ะน้องบอกว่าน้องคันหลังน้อง
มือมือมันจะปี
เอาให้น้องห้ามเขาบอกใจแล้ว
อันกะ
บอกอันน้องน้องกูดินน้องไปชาขวดไม่อยู่นี่
แต่งหน้าบ่ลูกนี่ล่ะแต่งหน้าบ่นี่ อ๋อแต่งหน้าโอ้ย
แต่งอะไรนะ
แต่งหน้าแล้วบ่
ครบอยู่
นะเพิ่นน่ะ
ป้าหนาวขาว
อืมขาวอันแล้ว
ป้าอะไร
ทางกันผ่านส่งไปโชว์คนคืนหยอกกันอยู่ดีต้น
เหรอ
เกินไปไปเป็นต้นน้ำดูไป ผมก็
เลย เนอะ เออน้ำน้ำ มากินนะบ่ หาแน่นอนบ่กินนะลูกอ่ะ บ่กินน้ำพู ใช่ลูกละว้ายดินแดงเนี่ยนี่ โดนดินไป บุญปากมีการบุญปากอีกบ่ สาดเนาะโอ้ย อะ มือใดมือนี่ ยังจะไปบ่ใช่ เออสิสิใส่ก็ได้แม่นบ่ ยังลูกล่ะ อาหารใต้ดิน ย่านบ่ เออสุขศาลาเนาะ
ที่นี่เป็นย่าเอาไว้นะเพิ่น
อืม เฮ็ดลูกเลยเรื่อง
เอาไปพุ่นไกลเนาะ ดีแล้ว
นี่ย่านบ่ย่านบ่ เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาโอ้ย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 หน้าเพิ่นนะ ย่านบ่เพิ่นย่านนะเช้า ลูกตัวย่านอาหารใต้ดิน เอ้ยย่าน
จับให้ จับให้เบิ่ง
บ่จับบ่จับ
จับ
บ่จับ
จับ
อันนี้ปกไว้ก่อน อย่าเฮ็ดนะเฮ้ยมันกัดมือนะหยอกน้องนะ หยอกน้องได้เห็นกันได้ เออนะดี หยอกดี เอามีดถึงมีดถึงมีดโอ้ยเนาะ พอแล้วพอแล้วมาเล่นให้กันไงลูกน้องย่านน้องย่าน อ่ะย่านบ่ลูกบ่ นะบอกไอ้เบลย่าย่าสิ ย่าเบลสิ
ก็มี
ย่านบ่ลูกบ่ เช้าเช้าวัน
โดนอยู่นี่นะข้างนั้นเดียวนึงกับ
ตอนแรกว่าจะเอาให้มันสองอันบ่
บ้า
<laughs> เช้านั่งเก็ตในบังมูเลย
หกสิบสามบอก
หกสิบสาม
ชื่ออยู่หมากอยู่ใกล้รักแปดนะหกสิบสอง
ใครควรอันจะแทนนะว่า
อืมกับใครอยู่บ้านถึงนะ อันยังวะ อัน สบู่น้องม่วงคนน่ะชื่ออยู่ห้านแล้วหกสิบห้าก็ชื่ออยู่นี่หมากหกสิบเก้า ก็ขายหกสิบห้าเลยนะ บางอันเขาคิดว่าจะแพงกับบ่แพง
ถูกกว่าแพงดิ
จะทางกาแฟไปนี่ค่ะอยู่ตลาดเนี่ย เซน ชิป ทางห้านนั่น ห้านเป็นขายยาอยู่ในตลาดสองแสนเถื่อนแต่ห้านละสองแสนเก้าสิบ เอ้ยแสนเก้าสิบ ขายไม่เหมือนกันเลยเพื่อนแรกกันว่ามาอ้าเขาชื่ออยู่ เขาชื่ออยู่นี่หมากน่ะเซนปลายเซนและแสนเก้าสิบไม่สั่งมากกับเซนเด็กนี่เป็นว่าไปสั่งมากกับเซนเซนอันสองเซนเนี่ยเพิ่นว่าได้ พอหันนำท่านเลย อุ้ยสั่งมาแสนเจ็ดหนึ่งขนาด อาบซักกันเป็นยัง โกงกัน
โดย นี่เห็นยัง
เน่เน่เน่
กระดุมเพียกระดุมเน่เน่ดุดบ่แม่นบ่แม่นบ่ของกันเน่เน่
แม่นบ่ของกัน
มันแม่นของเน่เน่ได้
ดีบ่
เอ้ยของเจ้าของกะจัก
ดีดีเดี๋ยวมาดิลูก ดี เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ค่ะลูกล่ะ
เจ้าของ ของเจ้าของ
แม่น่ะดี
เน่เน่เพิ่นว่า โอ้ย
อะไรมือคือแม่
เออแล้วมันคือแม่ได้บ่ โอ้ก็ดีตัวเลยคือแม่ ถูกคือไปจังนี่
มามามาถูกจังดิเอาจังดิ
เออ
เด็กกับคนกับคน
โอ้ย
เข้า
เออ
เข้า
ใส่ดุ เป้าเอ้ยเช็ดฉัน
เอ๊ะเปียก นี่เอ้ย
พอเด้อของหวานนะพอได้ลูกเด้อ
ซักมือดีเอ้ยบัดนี้ดีเอ้ยสิบอกให้
ปังไหม จาน
คนในเฮือนมันบ่อยู่ชุก
แม่น
ใช่แล้ว นุ่มมันจังมันไม่นอนเจาะเพาะเล็กหน่อยยืน
<laughs> ไม่ได้ของชาแล้วลูกเอ้ย นั่นแหละ
จะมือแล้วอุ่น
อุ่นเดี๋ยวเขาเย็นนี่มา
มีคนกินนี่
มาเวลาไม่มีคนกิน มันเจาะได้บ่อืมเจ้าของได้วันมันเจาะ
ป้าลูกเอ้ยมันแตกเลยลูกเอ้ย ดีดีดี มันแตกเลยลูก
ให้นอนค่ะ
ยาว
นอนนอนขึ้นอีกค่ะ
นอนกินอีกนุ่มตัวเบิดอายุเด้
เยอะเยอะอีกแล้วเพิ่นน่ะ
แล้วลิ้นนุ่มไม่ของ
อย่าไปดิดนุ่มไปเลยของขายของซื้อได้ลูกมาแม่มาแม่ มา ของขายของซื้อนะมาแม่ โอ้ยชูเจ้านี่มาเบิ่งเบิ่ง บ่มีไผไม่น้องตัวแหละ
เฮ็ดยังอ่ะ
ในเวลาอ่อนแม่บ่บัดอ้าวฟองแม่บ่
นี่หายน้องเวลานะ เอ๊ะ หายจะน้องกับเรานะ แม่ให้หายลูก
ก็ติดดีได้เพิ่นอะไร
อ่าเบล เบลเบลดูเบล ก็นี่ดี
ไอ้ย่าเขาจะหาไม่อยากไปเอาที่
เอาให้น้องนี่นั่นนั่น
นิดของแม่เนี่ยนั่นน่ะโอ้
แค่เรา เมียฉันด้วย
ฉันด้วยตายอยู่แล้วนั่นน่ะ แต่กระดูก
รวยแล้วเบาหน่อย เบาด้วยรวย
ฉันรวย
เป็นจริงมันตีดินโดนไป
การได้เห็นเจ้านี้ ป้ามันซื้อเครื่องอีกแล้วแต่ว่าหนูมีเงินไปซื้ออีกแล้วแต่ว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินแต่เขาจะไปซื้อทำไม อ่า เบลไปลูก เบล
เป็นชื่อชิมหาพันธุ์ได้ขนาด
เบล
ไปได้แก้แม่ลูกดินนะมินนะนี่
เจ้าใหญ่ให้ลูกพังควมนะลูกอ่ะ อันนี้กับพังควมนะเบิ้งเบิ้ง
พี่น่าละป้าสู้เขาได้น่ะ
ให้ติงเชื่อนะให้ติงเชื่อนะนี่มันไปใช้ติงเชื่อนะ อ่ะ ไอ้ชิมันเชื่อไม่เชื่อนะ
ติดเสือเจ้าของไปของของเน่ติ โหคือแดงทั้งหน้าทั้งหลังอะแต่
อันนี้มันคันนะเพราะมันแต่น้อยคนไหน
ลบอยู่บ่ เออ
เกิดมามันแดงด้วยมันคัน
น้ำมาเบลเอ้ย
แดงเกิดมาคนไหน
เออเนาะ แดงเนาะ
เก่ามาเกิดบ้า
มันเก่าอ่ะ
คนเก่าอ่ะนี่นะ
มันเก่าอ่ะ
คนหน่อยวะ
ล่างเลย เก็บล่างไว้แล้ว
ไปมาหลายคนจะยกเลยปะ
แม่ก็สบายใจแล้วอ่ะ
ยก
มาก็เห็นกระถ้วยเออมีแฮงกัน
ยกสั้น นักก็ได้สาวก็ออกรถ
นี่รวยกันมาเลย
โต๊ะท่านมันนักมาแห้งนะนักนะ ท่านมันนะ น้อยอยู่
นี่เปียวเปียวนี่ลายอยู่ นี่บ่เกี่ยวเด้อ
อันนี้บ่เกี่ยวบ่
อันอยู่ของนางมันเจ็บแล้วว่ะ
เจ็บแล้วบ่
หนองห่อนโดนขาดท้อง
อืม แม่ยุรีว่าบ่เกี่ยว แม่ยุรีว่าบ่เกี่ยวเกี่ยวนะติ
บ่ได้
แม่
มาเพิ่นว่าให้ยกของนาง
แม่ยกบ่ได้ก็ลูกยก
ไปแม่ลูกไปยกโทษป้าเด้อ
เจได เคบ่ดุเคบ่ โอเคบ่ดุ
ตื่นมาสี่ตื่นมาสี่ทุ่ม
คือว่ายัง
จากแรกคือไม่ดิ้นแต่ก็เพิ่นสิรอดตีหนึ่งครึ่ง กับตีสองพุ่นได้
โหดโพ
นั่งเฝ้ากันนั่งเฝ้าเพิ่นแม่กับลูกสองคนน่ะไอ้เปียวก็นอนปะ
เว้ย เอานอนได้เนาะไผสิไปนั่งเผาตัวเนาะ บ่
แม่ครบแม่ครบแม่ครบอีกเก่าท่ายาก็ยังคือเก่า
แม่ครบแม่ครบบ่ลูกบ่
เฮ็ดหน้า
หน้ามิ้นขี้บ่นี่ หน้ามิ้นขี้บ่
เดี๋ยวได้มินกี่นะ กี่มิน มินกี่ดิมิน
ขี้ดิมินบ่
ไปมึงไปใกล้เพิ่น
ฮะ
ไปมึงกี่มิน กี่ดิมินกี่ดิมินบ่ลูก ให้ตดอ่ะ ตดหน้าตาเซ้ยได้ตดใส่มือมือตดโดนอัดหนองดัง
เนียนดิ
เนี่ยเป็น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโต๊ะจมูกเฮ็ดเนียนบ่
เบิ่งแม่บี้เห็นไหม ลมไปลมไปมา
ลมไปบ่มีคน
กินทะลุมาสิอีกว่าเอ้ย เดี๋ยวมีคนอยู่ไหนไหน เอาอีกดีกว่า กินมาอีก
ยืนเบิ่งชื่อบ่ได้บ่
ไม่ได้
อ่ายก สั้นก่อน
เอาไว้โผล่โผล่แล้วนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาลูกการลูกเลย
มันบอกขึ้นตรงกลาง
นะคะ นี่
การสู้
อันนี้ประจำเลยประจำเลย ไปอีก ไปอีก
โอเคได้บอลลูนเปิดได้
ได้ได้ได้ไปอีกนิดนึง
เปิดบอลลูน
ได้แล้วเอาไปอีกนิดนึง
เปิดเบื้องไหนนะ เปิดได้บอล
ได้เลยเด้
พอดีเลย โอเคเนี่ย คอยมาปวดจ้ะ
ขอบใจขอบใจ
พากันเนี่ยเขาไม่อีกเนี่ยพามีน้ำบ่
บ่
เนี่ยไปบอก
เอ้าอยู่ยังคือว่าช่วยหมู่นี่
บ่ให้กำลังใจเอิ้นบอกชื่อ
โอ้
ให้กำลังใจเยอะบอกว่ายับอีกยับอีกเหรอ
โอ้ยยังละแม่สิมาบ้างหน้าพี่ด้วยเร็วแม่สิมาบ้าง
อะไรนางโม มาตำแหน่งไหนวะ
เออ
เออหายว่าจ้ะ
โอ้พอดีขนาดนี้เออบอกพอดีขนาดอันนี้บอก
ป้า
อ้ายอย่าเล่นลูกเบิ่งท่าเล็บเด้อเด้ลูก ปลาทูหายแล้วปลาทูเอ้ยหายอยู่ในเด้อ หายหายกูน่ะนั่งบอกเพิ่นจะหายหัวเด่น
ป้าเบิ่งเฮาได้สอง
โอ้เก่งได้ลูกละ
เฮาได้เอาสอง
อืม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  ช่วยแม่
เอามาตั้งนี่ได้ชู
จ้ะนี่นี่ช่วยช่วยป้าช่วยชาวบ่
ตั้งนี่อีกแล้ว
ระวังนี่ลูกมันทับตีนได้
หมายแทงเด้อ หมายแทงเด้อยังเนาะ
ไม่ได้
ถ้าแผลแทงปั๊บไปปั๊บอย่างเดียวไป
ปรับอย่างเดียวตาย
เดี๋ยวคือบ่ตั้งเอาหัน
ปั๊บปั๊บคนนี้ปั๊บอ่ะมันมันหม่องยากเลย
อยากขับไปชื่อบ่
สิปั๊บกับปั๊บคนนี้นะปั๊บ
ห้อมได้ ห้อมห้อมได้
เรื่องจะเสียนักนั่นนี่นี่นี่
ป้าเบิ่งเฮาตัวใหญ่นี่ ป้า
เลยโอ
ป้าเบิ่ง้เฮาตัวใหญ่นี่
เก่งแฮะ อืม
ชอบแทงเลยเหรอชอบแทงเลย
<laughs> ทำแพง
เรามักอ้อยจ้ะ
ชอบแทงชอบจิ้มของสาวเลยแหละ เพื่อลูกค้ามาซื้อมุนแล้วล่ะ
สิบอกว่าไหนเนาะลานกา
เก่งดีป้า
ฮะ
เก่งดียอม้มาก
โอ เก่งเก่งเก่ง คนเก่งเก่งอันนี้เนาะ
เอาเลี้ยงกันไป
อึบอึบอึบเอ้ย
ติ๊กเก็บเก็บเก็บน้องเลยลูก้
อ่าโอ ช่วยกันช่วยกัน
น้องแล้วไหม
มาซอยมาซอยพี่ลูกมาซอยป้าชูตัวพี่ป่ะ
ซอยยิกเห็นสิซอยแทงเห็นสิ
แมน
มามามาช่วยกันช่วยกัน
ซอยป่วนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พุ่งพุ่งไปโจงโจง
นั่นก็เป็นย่างเลยนะเอามามาที่นี่มาเก็บ
อันนี้นี่ไม่ค่ะเป็นไม่กันไปนั่ง
อาเทและเขายายว่ะอ้าย
นี่บ่เฮ็ดอันนะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เออเปิดมือช่วงนี้จะเราไปถึง
ฝั่งแล้วเนาะ
กวนอะไรกวนกันเด้อพวก
กี่กี่บ่เปิด
อืม ใกล้จะขึ้นนางเด้อ
นี่ป้า ป้าป้าน้อยมาแพง
เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้
อ่าป้าบอกว่าจะขึ้นนั่งลูก
<laughs> โอ้ยใหญ่กันอีกดิ
แล้วออกตั้งแต่เชื่อเราบ่ยอมไปไล่เชื่อ
โอ้อันนี้นะ นี่ไม่นี่แหละ
มันได้บ่
มีแม่นึงเนาะ
ปะโอ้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  โอเคจะนะป่าลงเนาะแม่นี่เสลาป่าลงไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดีเด้อป่าลงเด้อ
ป้าเป็นคนเก่งนี่
ใต้ดิน
ป้าเป็นคนเก่งนะ
โอ้เก่งเป็นคนเก่งๆอันนี้
เอาหันมัน
นี่ถ้าเก่งบ่น่ะนั่ง
เอานี่
เนาะ
ตาเติบเลย
เอาเอายกเอาเอาอย่าได้ครบหมู่เลย โอเคบ๊ายบาย
<laughs>